นายพลขาหมูพะโล้เพื่อน3ขา100คากิ3ขา100มาก่อนเลือกก่อนเลยจ้ามาก่อนเลือกก่อนเลย
ก่อนก็จะได้
มาก่อนเลือกขาใหญ่ก่อนเลย
เนี่ย
ใหญ่ๆนั่นแหละเอาเลย
อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ด้วยมัน
ใหญ่แล้วเธอ
ใหญ่ครับมีขา ผมใช้เครื่องยาจีน12ชนิดนะ สูตรฮกเกี้ยน
นี่ครับ
เป็นเท่าไหร่
ทั้งหมู่บ้าน
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่หน้าร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะแต่วันนี้ว่ามาวันธรรมดาไปดูกันนะฮะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา ชาแนล
เชาเชา ชาแนล
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา ชาแนล
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เชาเชา
ช่องใหม่ชื่อเชาเชา ชาแนล
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา ชาแนล
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าเชาเชานี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา ชาแนลดังแน่นอน
เนี่ยตั้งให้แล้ว
ได้ถ่ายภาพ
นะฮะ ขาหมูพะโล้เพื่อน ชื่อร้านนายพลขาหมูพะโล้มีเบอร์โทรเขานะ 0806929632 นะฮะสาขาหนึ่ง นี่ครับเพื่อน มุมแสงอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง ขายแบบไหน150ครับขอโทษนะครับ นี่คือ150
3ขา100อันนี้เป็น
ขาใหญ่เท่าไหร่ครับ
ใหญ่ขึ้นมาก็180 บาท
180 บาท รวมคากิด้วยเหรอ
ใช่ มันเป็นทั้งขากิด้วย
อ๋อ
180 3ขา100
นะครับ นี่3ขา100ครับ
ครับผมอันนี้ผมเจ้าเก่าผมขายอยู่ตรงมองเทพนะ
ขายอยู่ที่ไหนมอกรุงเทพ
ขายมาเกือบจะ20 ปีแล้วที่ร้านครัวในพลอยู่ติดถนนเลย
แถวมอกรุงเทพ
คลองหลวง29
อ๋อครับผม
อันนี้ตรงร้านพี่ยานี่คือเขาเปิดโอกาสให้ผมเข้ามาขาย ก็เลยถือว่าโชคดี
ขอที่ขอดูชัดๆหน่อยว่าอันไหนราคาเท่าไหร่รบกวนนิดนึง
เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างขานี้เนี่ยฮะ
อย่างเงี้ยขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยใหญ่
ขาใหญ่
ใหญ่มีขากี่
เนี่ยมีคากิห้อยด้วยเป็นบางชิ้นเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเลือกได้มาก่อนได้ก่อนนะเนี่ยฮะอันนี้คือ100เท่าไหร่
180
180 บาทเนี่ยฮะ โอ้เพื่อน
ขาประมาณ2 โลกว่า
2 โลกว่า แล้วถ้าขาย่อมมาหน่อยนึงอย่างนี้คือ150 บาท
ครับ
นะฮะ
ก็อันนี้ก็โลกว่า
มุมแสงมันนิดนึง
ขากี่นี่ก็3ขา100
คากิก็3ขา100นะครับ ไม่ได้มาถึงลุงยอดที่สาย1สาย2นะเพื่อนมานี่ได้เลย ใครอยู่แถวปทุมก็มาตรงนี้ได้เลย
มานี้ได้เลยครับ
ตอนนี้กระแส
อันนี้คือ
ขาหมู 3ขา100กำลังมาที่อันนี้150 บาท
ใช่อันนี้บางคนก็แบบว่าไปสร้างอาชีพได้นะแบบว่าซื้อขาหมูไปแล้ว
ไปรับหิ้วขายต่อใช่ไหม
ซื้อขาหมูไปแล้วก็ไปหุงข้าวเอาไง
อ๋อ
เขาก็มีน้ำมีอะไรให้เสร็จเลย
อือฮึ
เราก็ไม่ต้องทำอะไรหุงข้าวสับๆขายได้เลย
อืม ก็ลูกค้ามาแล้วครับ นะฮะ
มีขาย
ร้านนี้ถูกมากครับเพื่อนๆ
อันนี้150
ไม่ต้องไปถึงพุทธมณฑลนั่นเนี่ยฮะมีร้านนี้3ขา100เนี่ยคากิ3ขา100นั่นขา180ขาเล็กขาย่อมก็คือ150 บาทเพื่อนๆเนี่ยลูกค้า
ใช่ใช่
เชิญนะครับเชิญนะครับ
มีสองตัวเลือกพี่มีตัวเลือกแล้วแต่
มีตัวเลือกให้อะฮะ2ขนาด
อันเนี้ย3ขาเนี่ย
นี่นี่100เดียวครับเพื่อนๆเนี่ย
ร้อยเดียวเบ้อเร่อเลยนะ ไม่ต้องไปเสียเวลา
สายคากิที่ชอบเนี่ยเนี่ยเขามีน้ำส้มให้ด้วยนะ มีน้ำส้มให้มีอะไรฮะ
เอาหนังยางหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็แยกน้ำไป
เนี่ยแยกน้ำให้นะ นี่ครับน้ำซุปครับ นายพลขาหมูพะโล้พวกนี้3ขา100
แล้วก็ขา
คากิ3ขา100
อันนู้น150
180กับ150 2ราคา
ขาใหญ่เบ้งเลย
เอามาเลย
180 ไม่มีคากิขาด้านหน้าต่อมาได้ให้ด้วยนะเพื่อนๆ
ขาใหญ่ฮะ
ขาใหญ่ขาใหญ่
เนี่ยลูก
ใหญ่ไม่เอา
ขาใหญ่ 180ครับ
ขา <laughs> ใหญ่ มาก่อนเลือกก่อนเลยจ้ามาก่อนเลือกก่อนเลย
มาก่อนก็จะได้
มาก่อนเลือกขาใหญ่ก่อนเลย
ของดี ขาใหญ่เนี่ย
มาก่อน
ขาใหญ่ๆนั่นแหละเอาเลย
ขา
อันนี้ใหญ่กว่าป่ะเนี่ย
กี่ด้วยมันหลุด ใหญ่ครับมีขากี่ติดครับ
อันนี้นี่เขาหยิบคากิใส่ให้ด้วยนะเนี่ย
เนี่ย 180
หยิบคากิใส่ให้ด้วย
ครับผม
เนี่ย
จะจ่ายไปเยอะแล้วนี่
พี่ไม่ต้องไปเสียเวลาไปซื้อขาหมูก็เท่าไหร่แล้วมาตุ๋นอีก ของผมใช้เครื่องยาจีน12ชนิดนะ
ครับ
ของผมใช้20
โอ้
ในฝัน
ยิ่งกว่าผม
<laughs> ลูกค้าก็น่ารักครับแซวแซวพ่อค้า
จ้า
ของผม
จะหมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วครับ
ยังใกล้หมดแล้วนะ
ครับผม
ประมาณวันละกี่ขาครับตอนนี้
วันนี้น่าจะมา80
80
เพราะว่ามันคนมันน้อย
แล้วเสาร์อาทิตย์เรามากี่ขา
เสาร์อาทิตย์ก็100 กว่า 150
100 กว่า อย่างเงี้ยคนเขาโทรมาสั่งโทรมาเบอร์นี้ได้เลยใช่ป่ะฮะเบอร์ที่ให้เนี่ย
ครับเบอร์นี้เลยครับ 0806929632 ครับ
อ๋อ
ชื่อ นายพลครับนายพล
อ๋อนายพล
ร้านใหญ่ชื่อครัวนายพลอยู่ตรงปากซอยคลองหลวง29
โอเคครับ คือมารับของที่นั่นก็ได้นะ
ได้ไปรับที่นู่นก็ได้ครับ ร้านใหญ่อยู่
ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปรับตรงนั้นได้เลยมาอยู่ใกล้นี้ก็มารับตรงนี้
ได้ ได้มานี้ตรงนี้
โทรนัดกันมาเรียบร้อยได้เลย
ได้เลยครับ
สั่งแล้วก็โอนเงินแล้วก็มารับเลย
ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดจะไปรับที่สาขานู้นน่ะก็ได้เลยติดถนนเลย
อยู่ที่ใครใกล้ตรงไหนดีกว่านะ
ครับตรงนั้นมันจะใกล้มหาลัยมกรุงเทพใกล้ ธรรมศาสตร์ แต่ถ้าเกิดใครมาที่นี่ก็มา
ออกมาเก็บไว้ก่อนกลัวเดี๋ยวจะหมดไงไม่ทันกลัวไม่ทัน เดินนั่งอยู่ข้างในเอ๊ะหมดยังวะมาดูก่อน เห็นเพื่อน3ขา100 3ขา100เพื่อนเนี่ย
ขาใหญ่ๆ
นะฮะ
เป็นอันนี้เป็นกินสำหรับคนที่ปวดเข่าปวดอะไรมันสร้างคอลลาเจน
เขาจะล้วนๆ3ขา100 3ขา100นะ เนี่ยสนใจติดต่อได้เพื่อน
ข้างใน120
จั่วหัว3ขา100นะ นะฮะ ขาหมู3ขา100เพื่อ3ขา100
ขากี่3ชิ้น100ขาหมูขา150ครับ
เอาเลยครับหยิบเลยที่เอาเลยครับลูกค้าไม่ต้องเกรงใจครับ
เปื่อยๆมีน้ำจิ้มให้มีน้ำซุปแยกไปครับ เอาแบบไหนดีครับ ขากี่นะ ได้เลยครับ
ขา100เหรอ
ได้ครับผม3ขา100ตุ๋นกันเปื่อยๆ
ได้เลยเลือกเอานะครับเดี๋ยวตั้งให้ครับ
เนี่ย3ขา100 บาทเพื่อน
ครับ100 บาท
เนี่ย มีน้ำส้มให้มีอะไรอ่ะ น้ำซุปให้เรียบร้อยแยกให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆเนี่ย100อิ่มทั้งบ้านเพื่อนคอลลาเจนล้วนๆ
50 140 บาท
จะหอม
นะฮะ นะครับ ใส่ผักชีเข้าไปในน้ำซุปด้วยนะ เนี่ย3ขา100 3ขา100ครับเนี่ยโอ้ถูกมากเลย ถ้าบ้านคนเยอะเหมาะกับอย่างนี้นะคนเยอะๆนะเหมาะกับขายใหญ่เนอะ
ขาใหญ่180ครับ
มีคากิด้วยต่อกัน
ขาใหญ่2ขา
โอ้ขายดี180พร้อมคากินะเพื่อนๆ
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วพี่
นะ รีบมาเก็บภาพไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน นี่ครับโปรโมทได้ยังไงเพราะว่าคนแน่นแน่นอน ราคามันเย้ายวนมากเลยเนี่ย
ขอบคุณมากนะพี่
3ขา100นี่แบบ จั่วหัวมันนี่แบบคนก็มองแล้ว
ที่ไปที่ร้านครัวนายพลมันจะมีขายข้าวขาหมูข้าวมันไก่แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวแกงใต้ใหญ่ แต่มาที่นี่ขายขาหมู
นี่เพื่อนๆ180 บาทพร้อมคากิ เอาไปดูเขาเนี่ย
เนี่ยตุ๋นยาจีนนะ12ตัวนี้
ขายดีขายดีครับ ชวบเนี่ย ตัวเท่าไหร่ครับพี่ ตัว400ครับเพื่อน เป็ดโลตัว400 นี่นะ โอ้ฟูดิ